สวัสดีครับผมอ้วนชัวร์ครับพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์ครับวันนี้ผมนำรถแวนมาอีกคันหนึ่งครับมารีวิวให้ท่านดูต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่หายากในรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวครับกับเจ้า VOLVO V60 ครับตัว T8 INSCRPTION นะฮะออกห้าง 2,690,000 บาทเท่านั้นเอง วันนี้เอามาแบบราคาแบบพิเศษพิเศษเลยครับ 1,299,000 บาทเลขไมล์ 70,000 โลมาดูรายละเอียดครับออปชั่นของเขาให้มาอัดแน่นเลยนะฮะที่เห็นได้ชัดเลยในรุ่นนี้นะต้องบอกว่าเป็นรุ่นเบรกอัจฉริยะที่เสถียรมากที่สุดเลยนะฮะมีมาพร้อมกับกล้องหน้า 360 องศานะครับซึ่งจะควบคู่ทำงานกับระบบ Auto Pilot ในส่วนไฟหน้าของเขานะฮะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะฮะมี daylight ที่โคมไฟของเลยมี park sensor ในชุดกันชนมาให้พร้อมเลยนะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่ามาพร้อมกับล้อขนาดขอบ 19 ยางใหม่ 4 เส้นปี 2023 นะฮะลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนยางมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับในส่วนตัว INSCRPTION นะฮะสังเกตง่ายๆฮะของเขาจะต้องมี rack หลังคาแก้วนะฮะถ้าเป็น rack หลังคานี่ก็คือเป็นตัวท็อปสุดของเขาแล้วครับแล้วก็มาดูในส่วนของประตูก็จะเป็นประตู keyless ทั้ง 4 บานเลยนะฮะมี blind spot มาให้ที่กระจกมองข้างนะครับเปิดมาดูด้านในนะครับเขาเนี่ยของเขาจะดำล้วนดำสนิทเลยเป็นเบาะหนังระบบเครื่องเสียงที่เห็นได้ชัดเป็นระบบเครื่องเสียง Harman Kardon เลยนะฮะอยู่ที่ในชุดลำโพงเขาเลยมี memory มาให้นะฮะเบาะไฟฟ้าคู่หน้า memory มาให้ 2 จุดนะครับแล้วก็มาดูในส่วนภายในนะฮะชั้นของเขาพวงมาลัยเนี่ย multifunction 2ฝั่งซ้ายขวานะครับด้านฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเชื่อมต่อเกี่ยวกับวิทยุนะฮะเปลี่ยนฟังก์ชันตรงนี้นะฮะด้านซ้ายควบคุมเกี่ยวกับระบบ Adaptive นะฮะซึ่งกะระยะของตัวรถนะครับแล้วก็จะเป็นระบบในโหมดของล็อกความเร็ว limit ความเร็วหรือระบบ Cruise Control นั่นเองหรือเขาเรียกว่า Pilot Assist นะครับส่วนหน้าจอก็จะเป็นระบบ LCD เต็มระบบเลยนะครับในส่วนของหน้าปัดด้านบนนะฮะที่ยิงบนหน้าจอก็จะเป็น Head Up Display นะฮะจะมีตรงช่องตรงนี้ระบายอากาศตรงนี้ลำโพงมีลำโพงตรงกลางด้วยนะฮะพร้อมปั๊มโลโก้ Harman Kardon ตรงนี้นะฮะส่วนในรูปแบบจอ LCD ของเขาเนี่ยจะเป็นจอแนวลายตั้งนะครับซึ่งจะมีฟังก์ชันอะไรต่างๆแบบทั้งระบบ Navigator นะฮะเป็นระบบ N Thailand ตัวนี้เชื่อมต่อมีเดียต่างๆนะฮะในตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของวิทยุนะฮะหรือว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ Auto Android หรือ Apple CarPlay นั่นเองนะฮะสามารถเชื่อมต่อตรงนี้ได้หมดเลยนะครับนะฮะระบบ Air Digital นะฮะพิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะฮะถ้าเป็นตัวรุ่นท็อปหรือ INSCRPTION เนี่ยหัวเกียร์ของเขาจะเป็นเขาเรียกว่าหัวเกียร์คริสตัลแล้วก็โหมดการขับขี่โหมด 4 ระดับเลยทีเดียวนะครับโหมดแรกก็จะเป็น AWD ก็คือขับ 4 Full Time นะฮะต้องบอกว่าตัวนี้เป็นน้ำมันล้วนนะครับแล้วก็ขยับลงมาก็จะเป็นในโหมด Pure Eco Drive นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นโหมดความประหยัดนะครับแล้วก็โหมดไฮบริดนะฮะไฮบริดนี่ก็ทำงานควบคู่กันระหว่างกับมอเตอร์นะครับในส่วนของ power ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Sporty Driving นะฮะก็คือโหมด แรงม้าเพิ่มอัตราเร่งได้สูงอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนหลังคาก็จะเป็นหลังคาแก้ว panoramic สามารถเปิดได้รถคันนี้เนี่ย แบตเตอรี่ไฮบริดเขา warranty เขาได้ถึง 8 ปี 160,000 กิโลก็ยังเหลืออยู่ยังใช้ได้ถึงปี 27 ส่วน warranty maintenance อะไรต่างๆก็ยังเหลือถึงประมาณปลายปีนะฮะก็ยังสามารถเช็คได้นะครับเช็คระยะได้รถคันนี้ก็เราการันตีให้รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะยังเดิมๆอยู่การันตีสามารถเช็คที่ศูนย์ได้ทุกอย่างเลยนะครับ มาดูนะครับด้านหลังเป็นถ้าในลักษณะเป็นรถแวนแล้วนานๆเราจะรับเข้ามาทีเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยก็ผมว่านั่งสบายนะกว้างเป็นประมาณ 30-40 เซนเลยนะฮะภายในของเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับดูแลรักษาง่ายนะฮะก็ถือว่านะครับสมบูรณ์แบบครับกับรถคันนี้กับรถครอบครัวที่เป็นรถที่น่าใช้รุ่นหนึ่งเลยราคาออกห้างมา2 ล้าน 4 2 ล้าน 5ตอนนี้ก็เหลือแค่ล้านกว่าบาทเองมาดูในส่วนฝาท้ายนะฮะเปิดท้ายออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็ ช่องเก็บของสัมภาระของเขาก็ค่อนข้างจุได้มาแบบเยอะเลยทีเดียวนะครับสายชาร์จมีให้ครบนะฮะสมุดคู่มือมีมาแบบครบครันเลยนะครับตัวนี้เป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้ารถเดิมนะฮะฝาท้ายน็อตอาร์คเบนอาร์คทุกอย่างสภาพคงเดิมนะฮะไม่มีอุปกรณ์เสียหายชำรุดใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะส่วนสีสันนะครับรถสีขาวสวยงามรถมีต้องเก็บสีตรงท้ายกันชนนี้นะฮะรถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเราดูแลแก้ไขเก็บสีให้นะฮะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะรถเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะครับส่วนห้องเครื่องยนต์นะครับต้องบอกว่าคันนี้นะฮะ รถเป็น นี่นะฮะด้านซ้ายเนี่ยมีการแก้เก็บสีมา1ชิ้นนะฮะเท่าที่ตรวจสอบนะครับแล้วก็ดูแล้วรถมีการแก้เก็บสีมาแต่ประวัติไม่มีเข้าถึงซับในไม่โดนมีอะไรมีแค่เคลียร์สีมานิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ชิ้นอะไรทุกอย่างสภาพเดิมไฟหน้าคงเดิมกระจังหน้าเดิมคานหน้าเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ในส่วนห้องเครื่องนั้นสภาพคงเดิมๆเลยรถเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดนะฮะ แรงมากคันนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าผมลองขับมาเมื่อวานเนี่ยขับดีมากและแรงมากเกาะถนนดีเยี่ยมนะฮะ แล้วก็เวลาวิ่งเข้าโค้งเข้าอะไรต่างๆนะครับ มั่นใจมากๆเลยเขาถึงบอกว่าปลอดภัยมั่นใจใน VOLVO นะฮะคันนี้เลยนะครับเอาละเรามาสรุปกันดีกว่าครับกับเจ้า VOLVO Van V60 เลขไมล์ 70,200 โล ออกห้าง 2,469,000 บาท วันนี้เอามารีวิวพิเศษราคาเพียง 1,299,000 บาทเท่านั้นเองใครที่หาแนวสายรถครอบครัวอยู่รับประกันไม่ผิดหวัง warranty ยังเหลือสนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 082-856-0000 อย่าลืมนะครับรีบมาหน่อยฝากกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยท่านจะเป็นคนหนึ่งและคนแรกคนพรีเมียมของเราอย่าลืมนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.